องค์ดำลือเรื่องเมืองฟ้าแดดสองอย่างโปงลังเลือดล้ำวัฒนธรรมภูไทยผ้าไหมแพรวาผาเสวยภูพานมหาทานลำปางไดโนเสาร์สัตว์โลกล้านปีตอนนี้หมดแล้ว
ยังอยู่ เอาละครับ
เจอกับเรือเทพบัลลังก์ทองกับพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ เอาละครับตอนนี้ พี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์โอ้ยไปสั่งได้แต่ก๋วยเตี๋ยวเนาะนี่ก็ได้
เส้นสามน้ำหนึ่งลูกศิษย์พระธรรม
พี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์กับเมืองเก่าก็ ประทาสมัติ นะครับสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่ผ้าไหมงามประคำสวยร่ำรวยปราสาทประกาศบาทข้าวสารหอมงามพร้อมวัฒนธรรม
ประธานมิตรบอกว่าปีหน้าจะเอาเพชรวาลินมาอยู่ ปีนี้ขอบือก่อน
คำว่าบือหมายถึงอะไรเนี่ย
ขอพัก
ผมคำว่าบือหมายถึงขอพัก โอเค เอาละครับท่านผู้ชมเข้าทุนเข้าที่เรียบร้อย พี่น้องจ๋า มองไปจุดปล่อยครับอย่าชะล่าใจฮะโอ้โหทุกอย่างเกิดขึ้นได้ โอ้ มาแล้วจ้า
เอาเลยเอาแล้วครับออกมาเหมือนนางขาติดปีกกับสับลิงเพื่อเดียวเหินไปหา40มาพายพุ่งทะยานผ่านออกมามุสอาดองอาจมาดินสีเริ่มปีกันมาตั้งแต่แรกเริ่มเลยทีเดียวตีกันเฉียงเชียงคู่ประมาณทุนแรกออกมาทีนี้ที่ว่าไม่มีการมามองหน้ากันแล้วพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์เจอกับพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์ถิ่นช้างใหญ่สรุปง่ายๆไดโนเสาร์เจอกับช้างช้างกับไดโนเสาร์ใครจะไปใครจะอยู่พรพิชิตนาวาพรพิชิตนาวาพี่น้องจากจังหวัดกาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำเจอกับเทพบัลลังก์ของน้องพี่พี่น้องจากบ้านบัลลังก์ท่าตมสุรินทร์เริ่มจะบินมาแล้วตอนนี้หัวพีหัวท้ายเพียงท้ายหัวพีหัวท้ายเพียงท้ายยังหนีกันไม่ออกยังบอกไม่ได้ว่าใครจะไปใครจะอยู่เปิดปีกีกันมาตาต่อตาฟันต่อฟันแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมในสนามรบไม่มีคำว่าเพื่อนมาพี่มาน้องนี่แหละครับเขาบอกขนขาพิสูจน์มาของขาพิสูจน์เหนือเรือจะดีจะเด็ดตะลุยไม่พายเร็วจังน้ำแตกกระจุยใส่เกียร์หาเปิดหกสูงเหลือมขยันก็ยอมมาโอ้โหตัวนี้กวนปุ๊บพาลงปลาลันมาลงไปใส่ไปทุกคนแล้วตอนนี้ว่ายังไงว่าไงเทพมันแล้วต้องพอดพิชิตมาพอดพิชิตมาจากอะไรรอบนี้ก็จะไม่ได้เทพแล้วของปีจี ใส่กันมาแล้วครับท่านผู้ชม
เอาละครับผู้ชมเร็วทันใจไหวกันจากของข้าเขาระเบิดเป็นไฟนั่นกันนี่หัวต่อหัวท้ายต่อท้ายฝ่ายต่อฝ่ายยังดูไม่ออกยังบอกไม่ถูกว่าไผเป็นไผใส่กันมาแบบระเบิดเถิดเถิงแล้วจ้า
ไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมถือว่าใกล้เส้นชัยเท่าไหร่ยิ่งเบียดนักยิ่งเบียดนักเริ่มเบียดกันสูสีคู่ขี้มาเอาแล้วเริ่มใส่กันมาจ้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 าแล้วก็จ้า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 สุดท้ายก็
พรวด
เข้าเส้นชัย
เสียงพรวดมาเป็นตายานแท้
ว่ามันเฮียนบ้านเมียข่อยแพ้ที่บ้าน
อย่าบอกแห้งอย่าบอก
เรือบ้านโคศกก็อยากชนะซื่อๆดอก